<laughs> เล่นเสียวกับครูพละ โคตรแย่เลย ใครเป็นพาสอนตั้งชื่อนี้วะเนี่ย โอเค กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะครับ แล้วก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ ซึ่งที่คุณกำลังรับชมอยู่นี้ก็คือซีรีส์ใหม่ชื่อลงแรงปวดกระบาล แล้วก็ตัวแรกที่ผมจะเอามาลงแรงก็คือแน่นอนครับ ต้องเป็นลูกรักลูกรักด้วยนะ หนึ่งเดียวในใจ ฉี่เท่านั้นจ้า แล้วก็มาดูรายละเอียดอ่าไอเทมที่ผมเอามากันนะครับผม ผมจะเอา rune มาเป็นพลังโจมตี สี่สิบห้า เจาะเกราะร้อย แล้วก็เคลื่อนไหว สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็เซตไอเทมก็ตามนี้เลย พลังแฝงก็ตามนี้เลย แล้วก็ flicker โอเค อัตราการชนะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลิศ โอเค เป็นการเริ่มเกมที่ดีนะฮะ คิกซี่ฟาร์มประเดิมมาเกมแรก ย้ำนะครับ อันนี้คือใน rank นะ ซึ่งเป็น rank คอนรีมา Diamond หนึ่ง Diamond สอง คิกซี่ฟาร์ม เออ กูชอบ <laughs> น้ำตาล่วงเลยแม่จ๋า แล้วผีตัวไหนโดนใจให้มันเอาคิกซี่มาฟาร์มวะเนี่ย
ผีผ้าห่มนี่
ใช่ไหมแบทน่าจะ roam หรือฟอเรน roam แบท roam เอ้ย
ตาเอ๋
เอ้ย แบทออกรองเท้ามา ฟอเรน roam เหรอ เรียบร้อย ยิ้ม แต่ต้องพยายามไม่ให้แบท skill ตอดผมบ่อยๆ แบบนั้นอันตราย แสบหนังได้เหมือนกันนั่นน่ะ แสบจัดๆเลยด้วย ผมรีบรีบเวลสองเลย แล้วก็รีบเอา creep ตรงนี้ อ่า เป็นการแบบ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อยได้อยู่ ตอนนี้ผมน่าจะซัดแบทได้ชิวๆอ่ะ
ก็มาสิครับ
ได้อยู่มั้งเนี่ย สาม สอง หนึ่ง
มาสิครับกลัวที่ไหนล่ะครับตีคิดไล่กักกักกักล่ะ
ได้ ได้อยู่ โอเค เลิศ
ฝากไว้ก่อน
เปิดประเดิมตัวแรกเลยจ้า หนึ่ง สอง สไลด์ อ้า แล้วก็ฮิวเลือดแบบชิวๆจ้า เออ ดีที่เจอแบทแมน ถ้าเจอฟอร์เรนเนี่ยยังตึงเลยบอกไว้ก่อน
เออดิจิตอล
ข้างบนเขามีปลาเค็มกันนั่นน่ะ
ประเด็น
แบท แบทเดินลายไหนวะ
ลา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 โอ๊ย
ลายนี้ไงเพื่อน ฮัลโหล <laughs> ได้ buff ฟ้าด้วย เลิศ
อย่าหวัง
เฮ้ย โอ้ buff ฟ้าโดนแบทระเบิด โอ้จบเลยกู จี้เส
มุมแมลงกูเองเพื่อน
จบแล้ว buff ฟ้า
สะใจจริงๆ
แม่เอ้ย
อย่าเดี๋ยว
เอ้ย เฮ้ย เอาไงล่ะเพื่อน
Feel the sun
สักนิดสักหน่อยปะล่ะ
มา
แม่งเอ้ย
มาสิ
เฮ้ยผมฆ่าได้ ผมฆ่าได้โดยไม่ต้องมีอันติเฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ
โอ้ อย่าหวังอย่าหวังอย่าหวัง
ฆ่าได้โดยไม่ต้องมีอันติ
อย่าหวัง อย่า
เสียฟิกฟรีด้วยนะเมื่อกี้ทำทำไมทำเพื่ออะไร ว้าวว้าวมาเลย
เออจ้า
มาเลยมึงเอ้ยเกือบแล้วกู เกือบได้นอนคุยกันลากมะม่วงแล้วเย็ดเป็ดเอ้ยว้าว
หายตัว
ไหวกระตุกด้วยโทรศัพท์กูไหวโลน
นิดเดียวนิดเดียว
แย่
ว่าไงน้องสาวสนใจมาเล่นห้องพี่ไหม
สาม สอง
รับอะไร
หนึ่งผมเอาคาป้อมเลยช็อตนี้
เดี๋ยวอะไรนะว้าย
แล้วก็สไลด์ออกได้อยู่โอเคได้แล้วก็ได้ป้อมด้วย
กูจะสาบแช่งมึง
น่าเป็นไงทุกอย่างอยู่ในการคำนวณทุกอย่างอยู่ในการคำนวณแล้วก็ไม่กลับด้วยเพราะแพนด้าเพิ่งโผล่บนล่าสุดฮะ เป็นไงทุกอย่างอยู่ในการคำนวณโอ้ยกูนี่มันอัจฉริยะ น้ำตาจะไหล โอ้โหกระดูกกระดูกแม่จ๋าโอ้กระดูกลั่นเสียงเข้าไมค์เปล่าวะ โอ้ นี่ฮะการเอ่อเขาเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะ หักโหมงานเยอะช่วงนี้วันนี้ผมมีทริคดีๆมานำเสนอทริคที่ว่านั่นคือผลักเข้าป้อมโอ้
ดิจิตอล ดิจิตอลโอ้ ดิจิตอล
สุดยอดเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
ดิจิตอล ดิจิตอล
ช่วยกูหน่อยเพื่อนกูไหว้แหละนี่ไงเกือบแล้วกู
ดิจิตอลล่า
เกือบแล้วเกือบเกือบไม่หล่อแล้วเมื่อกี้แล้วประเด็นนี้คือลงแรงนะ ติดเล่นไปพลาดแพ้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราฆ่าได้แล้วเรามีอะไรประมาณนี้เราต้องกล้าเล่นหน่อยแล้ว
พายุหิมะ
ถ้าเราไม่กล้าเล่นเราแย่แน่
โอ้ยจิตอ่ะ
โอ้โหเสียฟิกฟรีเลยกูแต่ไม่เป็นไร
เออดิจิตอล
ได้อยู่
ดิจิตอลดิจิตอลกูหลับแบบดิจิตอลกูถอยแบบดิจิตอล
โอเคได้อยู่ฟอเรนไม่อันนี้เท่าไหร่
โอ้มึงดูถูกกูเหรอ
โอ้แสบแสบแสบ
นี่อ่ะ
แสบกูบอกว่าแสบนี่ไง
โอ้ โอ้ลา
<laughs> ตะโกนแล้วมีพลังครับผมก็เลยตะโกนไปนิดหน่อย
เออบ้านกูไม่เรียกนิดหน่อยนะน่ะ
ตะโกนแล้วมีพลังแหวงชอบเลย
อย่าหาทำนะข้างบ้านจะด่าเอา
โอเคบัฟฟ้าอยู่ไหมจ้าบัฟฟ้าไปแล้วเพชรฆาตโอ้เดี๋ยวไม่โดนฮัลโหลเฮ้ยหรือโดนหรือโดน
บลู บลู บลูบลู ถอยไปนะโอ้ชิต
นี่ไง
ดิจิตอล
ตีตีตีดูเลือดตีดูเลือดโอ้สวยรอด
ดิจิตอลล่า กูตายแบบดิจิตอล
รอดได้ไงวะ ว้ายกูไม่รอดแล้วล่ะหรือจะรอดหรือจะรอดหรือจะรอด
ด่า ด่า ด่า
หรือจะรอดกูรอด <laughs> โกงความใจ กูโกงความใจ <laughs> ได้ไงวะ ดูดเลือดแรงมากนะฉีนะทำไปเล่นไป รู้สึกตอนนี้จุดอ่อนทีมนั้นก็คือแพนด้ากับลิเลียนา
กูเกี่ยวอะไรอ่ะ
ที่ตายเยอะสุดนะผมต้องไปจี้จุดตรงนั้นให้เขาไม่กล้าเล่นน่ะ
โอ้ใจดำอำมหิต
ไม่รู้คนอื่นคิดไงนะแต่ในสมองผมผมคิดแบบนั้นอ่ะ
หายตัว นี่ไงโอ้โนยานะ
อ้าวนี่กูฆ่าได้แล้วเหรอเร็วเหลือเกินเร็วเหลือเกินอย่างชอบเลย ตันให้หน่อยเพื่อน
อย่านะเว้ยอย่าตีบ้านโอ้เดี๋ยวอย่า
เรียบร้อย
บลูบลูบลู อย่านะ อย่า
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ฟึบนี่ไงหนึ่งจังหวะ
เฮ้ย รอดไปนะมึงดิจิตอลกูลำแบบดิจิตอล
อันนี้มาหน่อยได้ได้นะเพื่อน
กูถอยแบบดิจิตอล ฝากไว้ก่อนได้มึง
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ผมเล่นแบบอันนี้มากเลยอะ power ทุยเล่น power play เหี้ยอะไรเขาไม่ได้เรียก power play ไอ้
เอ้ยพี่เห็นหนูด้วยล่ะ
นี่ไง
ไร
ฮัลโหลหนู <laughs> พุ่งมาทำไมลูกโอ้เป็นไง
อย่านะโว้ย
ยืนชิวอะที
นี่ไม่ได้แดกก็หรอก
ยืนชิวอะดิ อะไรวะเนี่ย
ทำอะไร
นี่ไง
อะไร
นี่ไง
อะไร
นี่ไง ไม่กดตีให้กูวะ
รับเบิดเวลา
อย่า เฮ้ยผมกดตีไม่ติด
อะไรอะไร
อ้าวจบแล้ว
ทำอะไร
จบแล้ว
จะล้วงกูเหรอ
ชี้อดีตระดับสองจบแล้ว
กระจอกเกิน
จบแล้วไม่รู้จะหน้าไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันจะเอานายนั่นน่ะมันจะเซตหย่อนายอยู่นั่นน่ะนายรู้ตัวไหม
หายตัว ล่ะ ด่าด่า
เฮ้ยอะไรเดี๋ยวกูพุ่งไปหน้าไปหลังอะไรวะเนี่ย
ด่า โอ้ย อย่าด่าด่าอ้าโอ้เจ็บ
นี่ไง นี่ไงโอ้ได้สองอยู่ไปโอเคอยู่
เจ็บเหลือเกิน
เมื่อกี้ผมโลกแล้ว skill มั่วจัดๆเลยแต่เออก็ยังได้อยู่ก็โอเคได้อยู่ เอ้ยพลาดพลาดเยอะมาก เริ่มหลุดฟอร์มแล้วนะฮะพอเราเป็นเกมได้เปรียบอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็แบบ
ดิจิตอล ดิจิตอล กูหลับแบบดิจิตอล ดิจิตอล
มั่นใจจนเกินไปแล้วก็มีหลุดฟอร์มอะไรกันบ้างเป็นธรรมดา
ดิจิตอล
แต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ
หายตัว
<laughs> ใครที่ดูอยู่ก็พยายามอย่าหลุดฟอร์มนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยโกงความตายจะจัดเอาไม่โดนอะไรเนี่ย
ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยทำอะไรวะ ยี่ไม่ได้แดก สบาย
เกมอะไรวะ <laughs> มีแต่คนบวมๆทั้งนั้นเลยแข็ง
บู
ไม่โดน
โอ้ no ล่า
นี่ไง <laughs> ไม่ได้ใช้อันตีด้วยตบตบแบบดื้อๆนี่แหละ
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิยา อย่านะ no no ลา
นี่มานี่ มานี่ มานี่ อู้เจ็บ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 
ด่า ด่า ลา
จริงๆเขาป้อมบนได้คือจบนะน่ะ ป้อมบนได้คือจบเฮ้ยแต่เหลือยอนตัวเดียวดีกว่า <laughs> อ้าวเหลือยอนตัวเดียวดีกว่าเฮ้ยลืมเช็คเลยเว้ย
เวรแล้วกู เวรแล้ว
โอ้เหลือยอนตัวเดียวดีกว่าโอ้ยแย่แย่ว้ายป้อมตีกูอีกแล้ว
โอ้ no อย่านะลา
เรียบร้อย เอาจบเกมกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป
เจ็บใจ เจ็บใจ
ฟูว้านี่ไง
กวนตีน
<laughs> แล้วก็ชนะแบบ จี จี ครับผม ดูกันครับว่าเกมนี้ใคร เอ็ม วี พี กันเอ่ย เอ้าผมไดมอนด์สองอ่าอันดับหนึ่งแบบนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะครับผม นันฉี โอเคครับผมคราวนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับกับลงแรงปวดกระบาลแต่ถ้าคุณชอบอยากให้มีต่อก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย